ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ค่อนข้างแบบไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แบบเหมือนของอะไรอย่างเงี้ยก็ซ้ำๆเดิมๆไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยอัปเดตไม่ค่อยอะไรอย่างงี้เท่าไหร่ ไม่รู้เป็นเพราะแบบประเทศเราปิดหรือเพราะ โควิดมันระบาดอีกรอบเหมือน พี่พี่เก่งเขาก็บอกว่าเหมือนโรงเรียนใครนะโรงเรียนหลานหรือโรงเรียนอะไรสักอย่างนี่แหละประมาณว่าเริ่มและเริ่มมีเด็กติดโควิดแบบ หลายคนติดกันน่ะ คิดว่าพี่ขวัญไม่ได้ไปเออตอนแรกก็จะไม่ไปแล้วตอนแรกก็จะไม่ไปแล้วคิดว่าพี่บุ๋มอะไรเงี้ยไปกันหมดแล้วแต่ปรากฏว่าเขายังไม่ไปกันเขาก็ลากลากพี่ไปพี่ออกจนได้นึกออกป่ะว่าแบบ ไปซี่ออกมาซี่อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเออไปไปไปไหนๆก็ไหนๆแล้วแบบตื่นแล้วทำอะไรเสร็จพอดี คือตื่นแล้วอะพอตอนที่พี่บุ๋มโทรมาคือตื่นแล้วทำอะไรเสร็จแล้วแต่ก็แบบ ยังไม่ได้คิดว่าจะไป แต่แบบเหมือนทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยังคุยกันอยู่อ้าวปรากฏว่าเขายังไม่ไปกันก็เลยแบบเอ้ายังไม่ไปกันหรอทุกคนก็บอกอ้าวยังไม่ไปเราก็แบบอ้าวไปไปงั้นไปงั้นไปอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยไปกัน ก็เลยไปแบบงงๆแต่ก็ไปกัน เออแล้วก็ไปเมามอยไปนู่นไปนี่ อุ๊ยวันนี้ผมแห้งเร็วมากเลยดูดิ ใช่ค่ะที่โรงเรียนเปิดเทอมมาติดโควิดเยอะมากเออเพราะว่าหนึ่งเลยนะ เด็กอ่ะจะระวังได้ไม่เท่าผู้ใหญ่ เด็กจะระวังได้ไม่เท่าผู้ใหญ่เอาจริงๆผู้ใหญ่บางคนยังระวังได้แบบไม่เยอะเท่าไหร่เลยใช่ปะแล้วเด็กอ่ะยิ่งไม่ต้องห่วงเลยแล้วยิ่งตามแบบ พวกเครื่องเล่นอะไรแบบเนี้ยที่พอปิดเทอมอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่า มันมีเชื้อโรคมันมีอะไรอย่างนี้กันไหมก็คือแบบ หืมติดกันเยอะมาก เอาจริง ไดร์เป่าผมยี่ห้อนี้ดีไหมดีค่ะดีค่ะแห้งเร็วแล้วก็สามารถถอดหัวได้เปลี่ยนได้หลายหัวเปลี่ยนเป็นหัวม้วนได้ แต่ก็ ถ้าไม่ได้แบบชอบม้วนผมหรือไม่ได้ซีเรียสกับการเป่าผมอะไรขนาดนั้นก็ยี่ห้อธรรมดามันก็แรงเหมือนกัน เอาจริงๆไดร์เป่าผมตามโรงแรมอะแรงนะ ไดร์เป่าผมตามโรงแรมอะจะบอกว่าแรงกว่าไดสันอีกอะแป๊บเดียวเองอะ ใช่ค่ะวันนี้ไปช้อปปิ้งกับพี่บุ๋มค่ะแต่ไม่ได้ของตัวเองเลยงงป้าได้ของตัวเองน้อยมากได้เสื้อโมเดลมาห้าตัว ได้เสื้อให้โมเดลมาห้าตัวได้ของตัวเองมาตัวเดียว ได้เสื้อให้โมเดลห้าตัว เหมือนไปซื้อของให้หลานมากกว่า เพราะแบบเหมือนแบบอย่างที่บอกว่าแบบเออพอไปเดินดูแล้วก็แบบเหมือนแบบอืม เหมือนเราแบบท่องโลกโซเชียลเยอะเกินมั้งหรืออะไรมั้ง เราก็เลยเห็นแบบซ้ำๆเดิมๆเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออ เปย์ตลอดน้องเดลเนี่ย ก็เปย์น้องเดลไปห้าตัวจุกๆป้าบุ๋มเปย์น้องเดลอีก ก็คือโมเดลมีเสื้อใส่แบบยาวๆไปเลย ขอบคุณที่นั่งเคาะหัวใจให้ด้วยนะคะ เป่าหลังนิดนึงเพราะว่าตะกี้ผมยังไม่แห้งแล้วใส่ชุดแล้วชุดเปียก เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะน่าจะมีปล่อยของกันอีกรอบหนึ่งน่าจะช่วงสิ้นเดือนนะคะ ช่วงสิ้นเดือนรอทุกคนเงินเดือนออกกันก่อน รอเงินเดือนออกกันก่อนจะบอกว่าเดี๋ยวจะมีเสื้อยืดเข้ามาปล่อย อันนี้เกริ่นเกริ่นเล่นๆนะเดี๋ยวจะมีเสื้อยืดเข้ามาปล่อยเสื้อยืดแบรนด์นะคะมาปล่อย แต่แบบปล่อยในราคาแบบถูก ที่แก้มบุ๋มแฟคทอรี่นะจ๊ะ ไปตามกันไว้ได้ มาแบบยั่วๆน้ำจิ้มน้ำจิ้มให้ก่อน รอเลย รับรอง ต้องสิ้นเดือนใช่คิดกันไว้ว่าน่าจะสิ้นน่าจะแบบ น่าจะช่วงสิ้นเดือนหรือไม่ก็ หลังสิ้นเดือนนิดนึงให้คนเงินเดือนออกกันก่อนอะ แต่ลูกค้าก็คือเอฟกันสุดพลังนึกออกปะ เหมือนแบบ เป่าตุงกันตลอดเวลามีเงินช็อปกันตลอดเวลาเวอร์ อย่างล่าสุดวันนี้เข้าไปเห็นสบู่พี่บุ๋มก็คือจะหมดละ ลูกค้าตุนกันแบบ มีลูกค้าตุนยกลังไปด้วยอะงงมากไม่รู้สั่งกี่ก้อนแต่แบบใส่ลังใหญ่ไปให้อะ ตุนเก่งมากแบบซื้อกันแบบ ขายต่อหรอหรืออะไร <laughs> วันนี้ออกไปกับกบ ไปค่ะไปค่ะไปมาค่ะ ศุกร์นี้ออกแล้วค่ะเฮ้ยจริงหรอ ศุกร์นี้หรอ ศุกร์นี้ยี่สิบหกเองนะ ปกติเงินเดือนเขาออกวันไหนกันนะมันแบบมันแล้วแต่บริษัทปะ กระเป๋าโค้ชมีค่ะรอบนี้กระเป๋าโค้ชมี สปอยไว้เลยว่ากระเป๋าโค้ชมี ปกติ หนูเข้าใจว่าทุกสิ้นเดือนสมมติว่า เงินเดือนข้าราชการ อ๋อ ถ้าข้าราชการจะออกยี่สิบหกใช่ไหม ข้าราชการออกก่อน อ๋อ คือหนูอะเข้าใจว่าสมมติว่า เดือนหนึ่งเรามีสามสิบวัน เงินเดือนเราก็จะออกมาที่สามสิบแต่ถ้าเรามีสามสิบเอ็ดวัน เงินเดือนเราก็จะออกสามสิบเอ็ดถูกต้องปะ แต่บางคนอ่ะ บางคนก็บอกว่าพี่คะแบบเก็บไว้ให้ก่อนได้ไหมเงินเดือนหนูออกมาที่
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ